สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรม2ยอห์น ตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใคร่ครวญกันในข้อ 12 ค่ะ ข้าพเจ้ายังมีข้อความอีกหลายข้อที่จะเขียนถึงท่าน แต่ก็ไม่อยากใช้กระดาษและน้ำหมึกเขียน ข้าพเจ้าหวังว่าจะมาหาท่านและสนทนากับท่านเอง เพื่อความปิติยินดีของเราจะได้เต็มเปี่ยม ขอบคุณพระเจ้า พระคัมภีร์ที่ยกมานี้เรามองเห็นคุณค่าและความสำคัญของการสามัคคีธรรมในหมู่พี่น้องคริสเตียนหรือไม่ ยอห์นกล่าวว่ามีเรื่องราวอีกมากมายหลายเรื่อง หลายข้อที่ท่านอยากจะเขียนหรือเล่าให้คริสเตียนในยุคนั้นได้ทราบ แต่การใช้กระดาษและน้ำหมึกเขียนเป็นสิ่งที่ยอห์นมองว่าไม่สะดวกและไม่อยากเลือกใช้วิธีนี้ ท่านประสงค์จะไปพบกับพี่น้องต่อหน้าเพื่อสนทนากับพี่น้องโดยตรงเพื่อการสรรเสริญชื่นชมยินดีในพระเจ้าจะมีร่วมกันในพี่น้องนั่นเอง ข้าพเจ้ามองว่ายอห์นไม่อยากใช้การเขียนจดหมายเล่าเรื่องราวคำสอนของพระเจ้า คาดว่าน่าจะเป็นเพราะเป็นการสื่อสารทางเดียว เราจะไม่สามารถทราบการตอบสนองจากผู้อ่านได้ ยอห์นจึงอยากไปพบเพื่อพูดคุยต่อหน้ามากกว่า เมื่อพูดคุยกันทั้งผู้เล่าและผู้ฟังก็จะมีโอกาสที่จะได้สรรเสริญขอบคุณพระเจ้าร่วมกันในทันทีที่พูดจบ มันคือบรรยากาศแห่งการสามัคคีธรรมที่คริสเตียนทั้งหลายรู้จักกันเป็นอย่างดี เราจะเห็นว่ายอห์นเองก็ให้ความสำคัญกับการสามัคคีธรรมในหมู่พี่น้องคริสเตียนมากใช่หรือไม่ แล้วเราล่ะ เราคิดว่าการสามัคคีธรรมมีส่วนเสริมสร้างความสัมพันธ์และการเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากหรือน้อย เราให้ความสำคัญกับการสามัคคีธรรมหรือไม่ ประเด็นนี้ข้าพเจ้าเองก็มีประสบการณ์ตรงในการนำกลุ่มสามัคคีธรรมในหมู่พี่น้องหลายครั้งทางซูม แม้ว่าจะไม่ต้องมาเจอหน้ากันในสถานที่เดียวกัน แต่การที่จะได้เปิดกล้องพูดคุย แบ่งปันและฟังกันและกัน ข้าพเจ้ายังคงคิดว่าเป็นการแสดงออกถึงความจริงใจในการสามัคคีธรรม และหากทุกคนเปิดกล้องพูดคุยกัน เราก็จะได้เห็นการตอบสนองที่เป็นไปตามที่ยอห์นได้เปิดเผยไว้ว่า เราจะมีโอกาสได้สรรเสริญพระเจ้าร่วมกันในที่สุด ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเทคโนโลยีที่ทำให้เรานั้นสามารถสามัคคีธรรมกันได้ในทุกๆโอกาส ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน